รู้หรือยังถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณเสียสมดุลทำให้คุณเป็นโรคร้าย จุลินทรีย์ในลำไส้นะคะสำคัญมากเพราะว่าสามารถมีผลต่อการผลิตฮอร์โมนในการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ เช่นฮอร์โมน จี แอล พี หนึ่ง นะคะ แล้วก็ยังมีผลกับฮอร์โมน พี พี วาย นะคะ ซึ่งมีผลกับความอยากอาหารนะคะ แล้วก็ความอิ่มของเราด้วยค่ะ เมื่อจุลินทรีย์เหล่านี้เสียสมดุลนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเรื้อรัง และนำไปสู่โรคอ้วนได้นะคะ และก็ยังทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ด้วยค่ะ การเสียสมดุลของจุลินทรีย์เหล่านี้นะคะ จึงสามารถนำไปสู่ภาวะเบาหวานได้ค่ะ เนื่องจากไขมันเหล่านี้นะคะ จะแตกตัวเป็นไขมันอิสระนะคะ โดยไขมันอิสระเหล่านี้ก็จะกระจายไปสู่กระแสเลือดของเราได้ค่ะ ทำให้เกิดผลเสียต่อระบบต่างๆในร่างกายค่ะ โดยกรดไขมันจะไปยับยั้งการเผาผลาญของกลูโคสที่กล้ามเนื้อค่ะ ทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้นนะคะ แล้วก็อินซูลินออกฤทธิ์ไม่ดี จึงเกิดเป็นภาวะดื้ออินซูลินค่ะ จึงเพิ่มความเสี่ยงนะคะในการเป็นโรคเบาหวาน รวมทั้งมีความดันโลหิตที่สูงขึ้น แล้วก็รวมไปถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยค่ะ เราสามารถป้องกันภาวะเหล่านี้ได้นะคะ ด้วยการรักษาสมดุลลำไส้ของเราค่ะ